รวมคำถามยอดฮิตสำหรับผู้สนใจสมัครเป็นพนักงานราชการ คำถาม พนักงานราชการจะได้รับค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์อะไรบ้างครับ โดยค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินจะขึ้นอยู่กับกลุ่มงานของพนักงานราชการครับ และลักษณะงานที่ปฏิบัติ ได้แก่ 1. ค่าตอบแทนตามบัญชีกลุ่มงานครับ 2. ค่าตอบแทนพิเศษ 3. ค่าครองชีพพิเศษ 4. ค่าตอบแทนวิชาชีพ 5. ค่าตอบแทนสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษครับ 6. ค่าตอบแทนระหว่างลา 7. ค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ 8. ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และ 9. ค่าเบี้ยประชุมครับ และในส่วนของสิทธิประโยชน์ได้แก่ 1. การลา 5 ประเภท คือ ลาป่วย ลากิจ ลาคลอดบุตร ลาพักผ่อน และลาเพื่อไปตรวจเลือก เพื่อเตรียมพลตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารครับ และต่อมาสิทธิในการขอรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ 3. สิทธิประโยชน์จากการประกันสังคม และสุดท้ายครับ สิทธิอื่น ๆ ที่คณะกรรมการบริหารพนักงานราชการได้กำหนดครับ